มาเข้า Database นะ Database ก็เดี๋ยวกลับไปก่อนนะครับ เวลาเข้า Database หรือสร้าง Database เนี่ยนะครับ ใน XAMPP นะครับ ตัวนี้เราเข้า พี เอช พี MyAdmin นะครับ คลิกไปเลย คลิกเสร็จเนี่ย ถ้าเผื่อแบบ เรายังไม่จำลอง อันนี้เราเป็นจำลองนะครับ จำลองเนี่ย เราก็จะไม่ต้องใส่ password นะ มันเป็นของเราอยู่แล้ว มันไม่มีใครมาแฮกนะครับ เสร็จแล้วเรามาเลือกเมนูนะครับ new เลือก new เลือก new เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาสร้างนะครับ database name นะครับ เราพิมพ์ไป basic b a b a s I C basic C นะครับ basic ไม่ให้อีก อ่า น่าจะได้ น่าจะได้นะครับ basic C basic นะ C M S นะครับ เลือกเป็น ยู ที เอฟ แปด เลือกไฟล์ type ยู ที เอฟ แปด เวลาเราจะเอาข้อมูลมาเนี่ยนะครับ เลือกไฟล์ type เป็น ยู ที เอฟ แปด General เพราะว่าทำไม เพราะว่าเวลาเราเอาไฟล์ออกมานะครับ เดี๋ยวนี้ Standard มันเป็น ยู ที เอฟ แปด General กด Create ไปเลย เสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้เราได้พิมพ์คำสั่ง พิมพ์คำสั่งใน MySQL นะครับ เดี๋ยวเราก๊อปมาเลย ก๊อปมาทั้งหมดเลย กด โอเค กด go ดูนะครับ กด go error บานเลยครับ โอเค เดี๋ยวผม เดี๋ยวอาจารย์หาก่อน อืม ลบ ลบตัวนี้ก่อน ลบตัวนี้ อ๋อ เจอแล้ว ตรงนี้ไม่ต้องใส่ ตัวสุดท้ายไม่ต้องใส่นะครับ กด go อ่า เราก็จะได้ใน database CSS เนี่ยนะครับ เราจะได้ไฟล์ admin มาแล้วนะครับ ต่อมา เราไปเอาไฟล์ create post มา นะจ๊ะ create post อันนี้ ไปที่ เอส คิว แอล นะครับ เอส คิว แอล ก็คือตรงนี้นะครับ ของเราจะโพสต์อีกทีหนึ่ง หรือว่าเราจะใช้คำสั่งตรงนี้อีกทีหนึ่งลบตรงนี้ไปตัวสุดท้ายไม่ต้องมีนะครับ เช็คดูก่อนตึ๊ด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 เช็คดูเรียบร้อยแล้วกด go ไปได้ไหม โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราสร้าง Database ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวต่อไปหน่วยต่อไปเนี่ย เราไปเจอกับคำสั่งนะครับคำสั่งใน เอช ที เอ็ม แอล แบบ step by step นะ มันจะได้ง่ายกับเรา โอเคครับสวัสดี